เฮ้ยบ่แน่เด้
อาจจะไปรอผมนะครับ
แบตเตอรี่อ่อนใช่ไหม
แบตเตอรี่อ่อน
เราเป่าไม่เลยด้วย
ที่นักข่าวติดข้องนะ เอา ชี้จุด แล้วทำท่าก็ได้ เอาทำท่า อ่า เราหันหน้าไปทางไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังนะ ที่เรา กินเหล้ากัน เราได้ตีเขาไหม ไม่ได้ตีกินเหล้าข้างนอกใช่ไหม อ่าไม่เป็นไรจะไปจุดที่นี่เลย คือเรา เราสาดน้ำร้อนแล้วก็ลากเขามา ถูกไหม อ่ะ ยืนชี้ยืนยืนชี้จุดใกล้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  อ่าหันหน้ามองกล้องหน่อย อ่าชี้จุดแล้วก็เอาเขาเข้าไปในห้องนี้ มีไฟไหม
โอเคนอนกบ
สองสองกบเลย
นอนกบอยู่ข้างในเลย
มุ้งเก็บได้ไหม อ่า เอาเก็บ หรือหรือ หรือผ้าออกไหม อ่า เอาตอนนี้ มุมมุมนั้นใช่ไหมที่เราทำร้ายเขา เอาขยับขยับไปใกล้ๆครับ โอเค เอาชี้จุดลงครับ ยืนยันชี้จุดหันหน้ามาทางนี้ นะครับได้ครับ ไป แล้วทีนี้ ตัวนี้หันหน้าตรงนี้คือ กระสอบ มันไม่อยู่ตรงนี้นะกระสอบมันไม่อยู่ กระสอบอยู่นู่น อ่าอยู่นี่กี่ถุง สองถุง แล้วก็ลวดเอาจากไหน เอามา มัดอยู่ในห้องนั้นทั้งหมด เสร็จแล้วลากออกไปทางไหน
ประประตูนี้บอก ประตูนี้
ประตูนี้ประตูนี้
ประตูนี้
อ่าเนี่ยแล้วเอาไป ออกช่องนี้เนาะ
ช่องนี้
หนึ่งด้วย ไปไหน ห้องไหน ห้องพักเขาที่เขาอยู่นี่แล้วเนาะ
มาให้พี่
แล้ว เอา ศพไอ้ ตรงไหนลึกไหม ถึงเลย ไม่ถึงเนาะ